เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth และในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเกมราคา สามพัน บาทกันนะทุกคน ซึ่งมันก็คือเกม ไดโบ สี่ นั่นเองนะครับ แต่มันก็อาจจะดูclickbait หน่อยๆนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมก็มีขายทั้งหมด สาม แพ็กเกจเลย ก็คือแพ็กเกจแบบธรรมดาหรือแบบ Standard Edition นะครับอยู่ที่ หกสิบเก้า เหรียญ ซึ่ง หกสิบเก้า เหรียญนี่ก็จะราคาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะนะ ก็ยังถือว่าแพงอยู่ดีแหละ แล้วก็แพ็กเกจที่ สอง ที่ผมมีอยู่นะครับก็คือ Digital Deluxe Edition ซึ่งราคาจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า เหรียญหรือราวๆ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะนะ มันก็โหค่อนข้างจะสุดอยู่พอสมควรเลย ส่วนแพ็กเกจสุดท้ายหรือแพ็กเกจ Ultimate นะครับก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็คืออัปเกรดจากที่ผมมีไปอีก สิบ เหรียญนะเนาะ ก็จะราคาประมาณ สามพัน บาทนะครับ ซึ่งจากราคาที่ทุกคนเห็นแล้ว วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวจากประสบการณ์ที่ผมได้เข้าไปเล่นเกมนี้มานะครับว่าราคานี้เนี่ยมันคุ้มจริงๆไหม โอเค งั้นเรามาเริ่มจากหัวข้อของเราในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ หัวข้อแรกเลยคือเราจะคาดหวังอะไรได้บ้าง และเราจะได้อะไรจากเกมนี้ แน่นอนว่าเกม Diablo เนี่ยเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่เราจะไปต่อสู้กับ monster ต่อสู้กับบอสที่จะมีความยากแบบคฤโหดเลยนะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้เกม Diablo สี่ เนี่ยพิเศษกว่าเกม อาร์ พี จี อื่นๆก็คือเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นที่ตัวเกมมีนะครับ แค่เราโหลดเกมมาครั้งแรกแล้วเราเปิดเล่นเนี่ย เราก็จะเจอกับ cutscene สุดอลังการที่แทบจะเหมือนดูหนังโรงเลยก็ว่าได้นะครับ และพอเข้าไปในตัวเกมเนี่ยทุกๆจุดทุกๆที่ที่เราไปเนี่ยจะมีเรื่องราวเสมอเลยนะครับ นั่นคือจุดเด่นที่ผมคิดว่าถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับในเวอร์ชั่นของ ไดโบ สี่ นี้ เราแทบจะเจอกับเนื้อเรื่องอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับคนที่ชอบเสพเนื้อเรื่องเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างจะเอิบอิ่มเลยนะกับสิ่งนี้ และบทพูดของตัวละครของเรานะครับก็จะแตกต่างกันไปตามอาชีพด้วย ซึ่งการใส่ใจในรายละเอียดนี้ของทางทีมงานเนี่ยผมให้ว่าดีมากๆเลยนะ แทบจะเป็นเกมที่ทำได้ดีที่สุดแล้วครับ ณ ตอนนี้นะ จากประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมเคยเล่นเกมในแนวเนื้อเรื่องมานะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบต่างๆภายในเกมนะครับ ซึ่งผมจะขอเริ่มจากระบบอาชีพก่อน เกมนี้เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น ห้า อาชีพอย่างชัดเจนนะครับ โดยจะมี Barbarian มี Necromancer มี Sorcerer หรือนักเวทนะครับ มีนักธนูหรือ Rogue แล้วก็มี Druid หรือนักเรียกสัตว์ป่านะครับ ในเวอร์ชันนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาแบ่งออกเป็นสายอย่างชัดเจนเลยนะ ตามขนาดตัวที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็คือตัวใหญ่อย่างเช่น Barbarian หรือ Druid เนี่ยก็จะเป็นตัวสายแทงนะ ส่วน Necromancer Sorcerer หรือ Rogue เนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นตัว damage นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้เล่นจะถูกล็อกให้เล่นตามสายนะ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่างในตัวเกมนะครับ จะเอา Barbarian ไปทำสาย damage จ๋าก็ได้ หรือจะเอามาเป็นตัวแท้งจ๋าก็ได้ จะเอาตัว Rogue ไปทำเป็นสาย damage จ๋าก็ได้ หรือจะทำไปเป็นตัวป่วนบอสก็ได้นะครับ มันสามารถพลิกแพลงได้อีกหลายอย่างเลย เพราะในตัวเกมเนี่ยจะมีระบบ Passive Tree ที่แบ่งออกไปตามแต่ละอาชีพนะครับ ซึ่งใน Passive Tree เนี่ยก็จะสามารถแบ่งได้อีกหลายสายเลยนะครับทำให้ความหลากหลายทางอาชีพเนี่ยมีเยอะมากๆเลยทีเดียว แต่ผมจะไม่ขอเจาะลึกตรงนั้นละกัน เพราะว่าคลิปนี้เรามาแค่รีวิวนะครับ และณวันที่ผมลงตอนนี้เนี่ยก็คงจะปิดการ beta test ไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับทุกคน เพราะว่าเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นจริงในวันที่ หก เดือน หก นะครับ ซึ่งก็อีกไม่นานนี่เองเรากลับเข้ามาเรื่องสายอาชีพกันดีกว่า จากที่ผมไปลองเล่นไปแล้ว ห้า อาชีพนะครับ ผมมองว่ามันแบ่งตามสายความชอบจริงๆนะแต่ละอาชีพอะ อย่างเช่น ใครที่ชอบบูล้างผลาญแบบว่าเข้าไปบวกสับแบบสุดๆเลย ก็จะมี Barbarian กับ Druid ให้เล่นนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบอยู่แนวหลังทำ damage แบบบึ้มๆเลยนะครับ ก็จะมี Sorcerer กับ Rogue ให้เล่นนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบแทงเองและไม่ชอบทำ damage เองด้วย ก็จะมี Necromancer ให้เล่นอีกเช่นกัน และความพิเศษของแต่ละอาชีพนอกเหนือจาก Passive Tree ที่แต่ละอาชีพมีไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ skill เฉพาะของแต่ละอาชีพที่จะแบ่งแยกออกไปอีก ผมขอยกตัวอย่างสั้นๆสักสองอาชีพแล้วกัน เริ่มจาก Barbarian เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมชอบที่สุด Barbarian เนี่ยจะเหมือนเป็นผู้ชำนาญการอาวุธสายประชิดต่างๆในเกมนะครับ Barbarian ถือเป็นอาชีพที่พิเศษมากเพราะว่าใส่อาวุธสายประชิดได้ทุกอย่างเลยในเกม ยกเว้นพวกมีดหรืออะไรพวกนี้ของ Rogue นะ โดย skill เฉพาะของอาชีพ Barbarian เนี่ยก็จะเป็นการเก็บความชำนาญของแต่ละอาวุธที่เราใช้นะครับ อย่างเช่นเราใช้ขวานมือเดียว หรือว่าใช้ขวานสองมือหรือใช้หอกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเมื่อเก็บเต็มแล้วเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นไปเมื่อเราใช้อาวุธนั้นๆนะครับ ส่วนการที่จะดูว่าเราจะใช้อาวุธอะไรเนี่ยก็จะอยู่ใน skill Passive Tree ทั้งหมด เพราะว่าใน skill Passive Tree ต่างๆเนี่ยก็จะมีบอกระบุชัดเจนเลยนะครับว่า skill นี้เนี่ยจะใช้อาวุธอะไร แต่เราก็สามารถอัพได้หลายสายอยู่ดีครับ เพราะว่า Barbarian สามารถแบกของได้ถึง สาม ชนิดเลย ซึ่งแต่ละสายของแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ถ้าถืออาวุธสองข้างเนี่ยเราก็จะมีความเร็วโจมตีที่สูงกว่าการใช้อาวุธอื่นนะครับ หรือถ้าเป็นอาวุธสองมือเนี่ยเราก็จะมี damage ที่สูงกว่านะครับ ส่วนสายของ Necromancer เนี่ยเป็นสายที่ผมคิดว่าผมอยากจะเล่นนะ เพราะว่าผมชอบการมีแบบว่า minion เยอะแยะเต็มจอนะครับ แต่พอได้ลองมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันกลับผิดหวังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าในตัวของ Necromancer เนี่ยก็จะมีให้เศษโครงกระดูกนะครับ ซึ่งก็เป็น iconic ของเกมไดโบอยู่แล้วนะว่าสายเศษกระดูกคือ Necromancer นะครับ แต่ว่าในภาคนี้เนี่ย Necromancer จะสามารถมีได้เพียงแค่กระดูกนักรบ กระดูกนักเวท แล้วก็ golem นะครับ มันอาจจะดูน้อยไปหน่อย แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีอัปเดตเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นไดโบสองเนี่ย Necromancer สามารถเสกได้สารพัดสิ่งเลยนะครับ เสกหมาป่ายังได้เลย แต่เรากลับมาดูที่ skill เฉพาะของ Necro กันดีกว่าครับ Necro เนี่ยจะมี skill เฉพาะอาชีพที่จะถูกแบ่งออกไปเลยสำหรับการเสกโครงกระดูกนักรบ นักเวท และ golem นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะอัปเกรดให้เป็นสายจำนวน สาย damage หรือเราจะสังเวย skill นี้ไปเลย เพื่อทำให้ตัวละครของเราเนี่ยได้รับ buff อย่างอื่นขึ้นมาแทนนะครับ ก็แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่น Necro สาย summon ก็ได้ เราจะเล่น Necro สาย skill หรือสายโจมตีก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมประทับใจมากกับภาคนี้นะ ส่วนสำหรับสายอาชีพอื่นๆเนี่ยก็จะมีแบ่งกันไปคล้ายๆแบบนี้ไปนะครับ ส่วนต่อมาเลยก็คือระบบการเล่นภายในเกมนะครับ เกมนี้เนี่ยเราก็จะเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่สี่นะครับ หรือการมองจากด้านบนนั่นเอง ซึ่งเราก็จะใช้การคลิกซ้ายเป็นหลักนะครับ เพื่อเลือกเดินไปยังจุดต่างๆ และเมื่อเรา level up สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถปลดล็อกช่อง skill ข้างล่างได้นะครับ ซึ่งแต่ละช่องนี้เราก็จะสามารถจัดแจง skill ต่างๆ ที่เราต้องการจะเล่นได้ ส่วนเรื่องของเลือดหรือ เอช พี ในเกมนี้นะครับ เขาจะ fix มาเลยว่าเราจะมีขวดเลือดแค่ สี่ อันเท่านั้น และการกดหนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะเพิ่มโดยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่เรามีทั้งหมด และส่วนช่องทางขวานี้แต่ละอาชีพเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น Barbarian เนี่ยก็จะเป็นแต้ม Fury นะครับไม่ใช่ mana แต่ว่าถ้าเป็น Necro เนี่ยก็จะเป็นแต้ม Essence นะครับหรือที่มันเป็นการเรียกแทน mana นั่นแหละ สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่ผมคิดว่ามันเสริมความหลากหลายของเกมได้ดีเลยทีเดียว ส่วนการหาของในเกมนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะท้าทายและก็ยากพอสมควรเลยนะ แต่นี่ก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกมากๆเลยแหละครับ เพราะว่าการที่เราจะมีของดีๆได้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องออกไปล่าบอสอยู่เสมอเลยนะครับ เพราะว่าตัวพวกบอสหรือ monster rare ต่างๆที่เราเจอใน map เนี่ยจะมีสิทธิ์ตกอาวุธที่ดีๆมาให้เราเยอะเลยครับ มันดีกว่าในร้านที่เราจะไปซื้อแน่นอน และในร้านที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันก็มีราคาค่อนข้างแพงมากเลยครับ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเงินเยอะแยะเพื่อจะมารอซื้อของครับ แต่มันแปลว่าถ้าเราต้องการอาวุธที่ดีหรือชุดที่ดีเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องออกไปล่าออกไปสู้อยู่เรื่อยๆครับ แต่ในส่วนของของต่างๆเนี่ยก็จะมีระบบ craft ขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างเช่นการอัปเกรดขวดเลือด การ craft gem หรือแม้แต่กระทั่งอาวุธต่างๆนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของระบบโซเชียลต่างๆภายในเกมนี้ หรือระบบกิลด์และระบบปาร์ตี้ต่างๆนั่นเอง ผมอยากจะบอกทุกคนว่าระบบปาร์ตี้และระบบกิลด์ต่างๆในเกมนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นเกมแนวนี้มาเลยครับ ผมไม่ได้พูดเกินไปจริงๆนะ เพราะว่าเมื่อเรามีปาร์ตี้หรือกิลด์แล้วเนี่ยเราจะสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกมากขึ้นหลายเท่าเลยนะครับ ข้อแรกที่ดีเลยก็คือมอนในเกมนี้เนี่ยมันยากมากๆ เพราะของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอชิ้นที่ดีนะครับ มันเลยจะทำให้เราเนี่ยสู้กับมอนได้ค่อนข้างยาก และเราก็จะมีโอกาสตายบ่อย เพราะขวดเลือดเราจะมีได้แค่สี่ขวดเท่านั้น และก็หาค่อนข้างยากด้วย และเมื่อเราตายแล้วเนี่ย ถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับ เราก็จะต้องกลับไปเกิดใหม่ที่เมืองถูกไหม แต่ถ้าเรามาเป็นปาร์ตี้เนี่ย เพื่อนจะสามารถชุบเราได้เลยนะครับ ถ้าเราอยู่ใน dungeon หรือกำลังสู้กับบอสอยู่ ซึ่งผมมองว่าอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่แจ่มก็คือ monster เนี่ยจะอัปเกรดเลเวลตัวเองตามเลเวลของสมาชิกปาร์ตี้นะครับ อย่างเช่น ตัวเราเลเวลสิบเนี่ย เราก็จะเจอ monster เลเวลสิบนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนเราเนี่ยเลเวลสิบห้า ในจอของเพื่อนเรานะครับ ก็จะเห็น monster เป็นเลเวลสิบห้า ซึ่งในการต่อสู้จริงเนี่ย ทั้งเลือดและพลังโจมตีของ monster นะครับ ก็จะถูกเฉลี่ยกันระหว่างเลเวลสิบถึงสิบห้านะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้ช่วยกันสู้อย่างแท้จริงเลย และอย่างที่ผมติดใจระบบปาร์ตี้ของเกมนี้ก็คือ เราสามารถช่วยเพื่อนทำ quest ได้ด้วยนะครับ เพื่อนเนี่ยจะสามารถกดปักหมุดจุด quest ได้ และเราทุกคนในปาร์ตี้เนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ และเมื่อมีภารกิจหรืออะไรให้ทำใน quest เนี่ย ใครก็ตามใน quest ก็สามารถกดทำได้ครับ ไม่ว่า quest นั้นเนี่ยเราจะเคยผ่านมาแล้วหรือเปล่า และยังมีระบบ World Boss ที่ทุกคนเนี่ยจะมาช่วยกันตีได้อีก ไม่ว่าจะอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันหรือไม่ได้อยู่นะครับ ถ้าเรามี buff เนี่ยเราก็สามารถ buff ให้คนข้างนอกได้ด้วย ถือว่าดีมากๆเลย ก็เป็นยังไงบ้างทุกคน อันนี้คือการที่ผมรีวิวทุกอย่างมาจากการเล่นเพียงแค่ แปด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีเวลาเล่นค่อนข้างน้อย และทางตัวเกมเองเนี่ยก็เปิดให้ test เพียงแค่ สาม วันเท่านั้น คุณผู้ชมคิดว่าคุ้มไหมครับ ที่เราจะซื้อเกมนี้มาเล่นในราคาขั้นต่ำสุด สองพันหนึ่งร้อย บาท แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มนะครับ ทั้งเรื่องของระบบต่างๆภายในเกม และความสมดุลในเกมที่มีไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป แต่เป็นความท้าทายที่เข้ามาหาเราอยู่เสมอ ผมเลยมองว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดูดพลังชีวิตเราพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องเล่นและเติบโตไปในเกมอย่างต่อเนื่อง ใครที่ชอบเล่นเกมแนว อาร์ พี จี แบบนี้ ถ้าซื้อมาเล่นแล้วยังไงมันก็คุ้มครับ แต่มันจะอยู่ที่ว่าคุ้มมากหรือคุ้มน้อยเท่านั้นเอง เพราะว่าจุดเด่นหลักของเกมนี้เลยนะครับ ก็คือระบบเนื้อเรื่องนั่นเอง ผมเลยมองว่าถ้าใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องและชอบเกมแนว อาร์ พี จี ด้วยเนี่ย เกมนี้ถือว่าคุ้มมากๆ คุ้มแบบคุ้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบเนื้อเรื่องนะครับ แต่ชอบเกมแนว อาร์ พี จี เนี่ย ผมก็มองว่ามันก็คุ้มนะ แต่ก็อาจจะคุ้มน้อยลงนะครับ และส่วนการให้คะแนนสำหรับตัวผมเองนะ ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลย หักหนึ่งคะแนนตรงที่ตัวละครเราเดินช้ามากเลยนะครับ เพราะผมเคยเล่น Path of Exile มาแล้วตัวละครมันวิ่งไวได้มากกว่านี้เยอะเลย <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกมมันง่ายเกินไปเนี่ย มันก็คงจะไม่สนุกจริงๆ มันต้องมีความท้าทายอยู่เสมอ จะได้มีเป้าหมายให้เราฝ่าฟันอยู่เสมอนะครับ และสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ก็บอกได้นะครับ แต่ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ย ผมอาจจะตอบได้ไม่หมดนะ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าผมก็ลองเล่นมาเพียงแค่แปดชั่วโมงเท่านั้น ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม บ๊ายบาย